สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้ก็สินำเสนอส้มตำที่รับปากไว้เด้อพี่น้องเด้อ นางอยากกิน นางคือจังอยู่เมืองไทยเนาะ บ้านนอกบ้านนอกเนาะ อัน มาเด้อมาเด้อ เห็นบ่ค่ะ ส้มตำของเรา มีกุ้งมีไข่ แล้วก็มีผักธรรมชาติด้วยค่ะไปหาเก็บมาบ่แม่นแต่บักแตงกวาล่ะมันมีอยู่ในตู้เย็นก็เลยต้องเอาออกมากินให้มันเบิดแน่ บ่ซั้นมันสิเหี่ยวเน่าทิ้งเบิดค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ว่าสิอั่น ต้มเส้นขนมเส้นก็ มันเบิด เลยต้องนึ่งข้าวเหนียวค่ะ นึ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะมื้อนี้ อ้วนแท้ข้าวเหนียวแต่ว่ามื้อนี้ไปย่างหลาย ย่างหลายก็ต้องนึ่งข้าวเหนียว เอาน้ำตาลเข้า <laughs> การวิธีนึ่งข้าวเหนียวเด้อ อันสิบอกพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะ คนไทยอยู่ในต่างแดนนะคะนึ่งข้าวเหนียว ก็อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว ก็ เอากระช่อนกระช่อนเล็กเนาะ กระช่อนเล็ก เฮาก็เอาหม้อพอดีก็กระช่อน ข้างข้างไว้ครึ่งนั้นเนาะ เอาข้าวเหนียวใส่ นึ่งมันก็อุ่นคือจั่งเอาเอาหวดเอาซึ่งนึ่งนั่นล่ะเพราะหวดซึ่งมันใหญ่โพดเนาะสำหรับ คนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้เดียวเอ้าเหี่ยซ้ำแหม เฮ้ยหิวแห้งเนาะ หิวเด้อ มื้อนี้ ไปย่างโดน พี่น้อง ย่างโดนหลาย บัดนี้กระดาษอันนี้ที่เขาอันเฮ็ดขนมเค้กเนาะเวลาเขาอบ เฮาก็ ใช้แทนเป็นเป็นผ้า ผ้าก็ได้เนาะ ผ้าขาวบ้านเฮาเนาะ รองกระติบข้าว อืมมันค่อยบ่ติดกระติบข้าวเนาะค่ะถ้าใช้แล้วเราก็ทิ้งได้เลย ใช้ใหม่อันใหม่เรื่อยไปแล้วเนาะ อืม ว่าแล้ว อืมสิตั้งเทิงนี้เด้อนี่แต่ว่ามันสิเกะกะตั้งนี่เนาะพี่น้อง อัน มาเด้อ มาจะแนะนำบักแตงบ่แนะนำดอกเด้อผู้ใดก็รู้จักเบิด อัน นี่ล่ะบักอันอิหยังกันล่ะ บักหญ้าตั๊กแตนของเรา อันนี้ที่มันมีหนวดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ อืมผู้ใดบ่ทันเห็นเห็นตา เห็นซะเห็นซะเห็นบ่เห็นหนวดมันบ่เนี่ยเห็นบ่หนวดจับกระจับกระจับมันนี่ อืม ข้างนี้ก็มีเด้อค่ะข้างนี้ข้างนี้ เห็นบ่เด็ดออกไปแล้ว <laughs> กินข้างนี้เดี๋ยวก็เนาะข้างนั้นบ่ทันเด็ดหนวด อ้าวเฮาก็สิมาม้วนเลย ยอดเดียวบ่พอดอกเพราะอันเด็ดเอาแต่เด็ดสั้นๆเอาแต่อ่อนๆมันเนาะก็มาม้วนเลยอืม หิวแห้งนะพี่น้องเอ้ย อันใส่มือเด้อ กินกับข้าวเหนียวนี่มันต้องมือ มันค่อยสิแซ่บโอ้ย เนาะ สิบ่เหี่ยบ่ อืมอืมอืมมาแล้วพี่น้อง อืม อืม ไม่ได้ เอามีด ผ่าไข่ ไข่ต้มนะคะ อืม เห็นบ่ไข่ต้มกำลัง สุกพอดี อืม กินไปเลียลิ้นไปเลียมือไปสั่นอันนี้ อันนี้กับผักหอมทะเลอีกชนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง เห็นอัน เห็นหมูลงอยู่ เลย คอมเมนต์ไปบอกว่ามันกินได้ เนาะ มาเด้ออันสาวอ่า สาว ดีเคพาเลาะคิดฮอดเด้อ ขอบคุณหลายๆที่แนะนำเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง การเฮ็ดถ่ายทำคลิป คนมันฝึกใหม่เนาะก็ลองไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง อันไหนบ่ฮู้ก็ถาม ถามหมู่ถามพวก อืม แต่ว่า ดีเคพาเลาะตอนนี้ติดอยู่เมืองไทย จักสิได้มาง่ายบ่รออยู่ ที่ได้มีหมู่ ดีเคพาเลาะ ก็ฝึกใหม่เฮ็ดใหม่ คนหัวอกใจเดียวกันเนาะ ฮักเด้อคิดฮอดฟ้าวมาเด้อ ที่ได้มาซอยกันเฮ็ด เบ้ยมาสอนกัน <laughs> ม่วนนะบัดนี้ม่วนผักใส่ปาก อืม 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 ขอบคุณจ้ะอืม อืม ผัดน้ำมันหอยผัดไฟแดงเนาะ แล้วก็อันนี้ ดอกผักชีล้อม ใบอ่อนบ่บ่มีแล้วมันแก่แล้ว แก่เร็วเร็วได้ดอกอ่อนๆมากอะ เด็ดมาลวก ม้วน เนาะ มาเด้อมากินส้มตำนำกัน คิดฮอดเมืองไทยตำกินเองเด้อบัดทีนี้ไปซื้อบักกอกเข้ามาเมื่อวาน อืมเมื่อวานนะเมื่อก่อนจำบ่ได้แล้วล่ะอืมเฒ่าแล้วก็หลงๆลืมๆอืมอันเขียวๆนี่ก็ ดอกกระเทียมโทนนะคะเอามาตำใส่ อืม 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 ผู้ใดมักเผ็ด มาเลยวงนี้ รับรองน้ำตาแตกกันเป็นแถบอืม อืม เห็นเขาเฮ็ดกินเป็นตาน่าแซ่บลองเบิ่งกันนะ ลองแล้วมันก็แซ่บอีหลีเด้อล่ะเนาะแต่ว่า สำหรับ สำหรับคนมักเผ็ดเด้อ คนมักเผ็ดต้องมาทางนี้เด้อ มากินนำกันคันคนมักหวานน่ะ อ่าต้องไปหาหม้องใหม่ เพราะว่า กินนำบ่ได้ <laughs> เผ็ด เว้าหลายหัวเราะหลายบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอั่น สิเห็นอั่น ผักติดแข้วเด้อพี่น้อง <laughs> อืม จิ้ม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 เราบ่ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดดอกเราจิ้มจิ้มจิ้มนี่เลยเนาะ อืม อืม มักนำบ่พี่น้อง อืม เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ มากินส้มตำนำกัน อืม อืม เห็นบ่ อันนี้คือ ดอกกระเทียมโทนลวกแล้วเด้อพี่น้องบัดทีนี้สิม้วนเบิ่ง มันสิแซ่บปานใด ลวก ลวกกินสดๆอัน เฮ็ดแต่แนวอื่นกินหลายผัด ผัดแล้วก็ผัดแกงแล้วก็แกงอ่อมใส่นั่นใส่นี่ อัน ลองลวกกินกับส้มตำเบิ่งนะพี่น้อง อืม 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 ขาดอย่างเดียวพี่น้อง อยากกิน เขาเอิ้น ปลาแดกบองปลาแดกบองรึปลาร้าทรงเครื่องอิหยังอะนะ ตอนมาก็เอามานำ ว่ามันสิมาอยู่จักสองสามเดือนพี่น้องเอ้อ มาติดอยู่เป็นปีกว่าแล้ว เฮ็ดได้โควิดโควัดปานใดมันสิทุเลาเบาสางลง ประเทศไทยก็บ่ทัน ดีขึ้น เฮ็ดใด อันนี้สดๆเด้ออันหญ้าหวานน่ะเนี่ย มันสิมียางยางขาวๆอันพอมันนั่นไปแล้วมันสิเป็นออกสีเหลืองๆ ติด ติดอันพวกอัน กะละมังล้างผักล้างหยัง ล้างบ่ออก เป็นคราบเฮ็ดให้พี่น้อง สิหาหยังมาเช็ดมันออก แต่ว่า กะละมังพลาสติกก็บ่แพงปานใดดอกเนาะ มันน่าเกลียดหลายๆก็ ถังขยะไว้พู้นล่ะ อืม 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 แตงกวามาไว้กินแก้เผ็ดเด้อ อืม แต่ได้สิกินเบิดนี่บ่มีคนช่วยกิน อืม มาเด้อผู้ใดอยู่ไกล อืม แต่ว่าก็มีแต่ผู้อยู่ไกลๆดอกรู้จักกันก็เลย อืม เนาะ เออป๊อกๆพี่น้อง อืม อ่า แซ่บหลายแซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งนัว กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวพี่น้อง ฮ้อนเหี่ยแตกพักๆมื้อนี้ฮ้อน เฮ็ดไดนี่ ส่วนสิค่ำมันจักโมงแล้วบ่นี่ มาก็บ่ายบ่ายสองโอ้ ค่ำส่วนสิค่ำก็พู้นเด้สี่ทุ่มพู้นเด้ส่วนตะเว็นสิตกดินพี่น้อง อืม อืม กินมื้อใดข้างใดดีมั้ง ลุยมันสองมื้อเลยพี่น้องเลย อืมแซ่บ หิวนำล่ะพี่น้อง อืม อืม กินไปก็ดูดนิ้วไปนำเนาะ อืม อืม โอ้ คันมีหมู่อยู่นำก็สิว่าป๊าด แม่นตำบักกอรึตำพริกก็สิว่าล่ะ <laughs> ขนาดอยู่เมืองไทยคือกันเด้อคันตำกินเอง หมู่พวกกินนำบ่ได้เด้อ อยากกินนำ คือ ต้องให้เขาตำเอง มือหนักพริก อยู่นี่เปลี่ยนพริกเด้อ พริกก็แพงแพง แต่ว่า คนมันขาดพริกบ่ได้เนาะ คนมักกินเผ็ดเนาะ ไปซื้อคนซื้อถุง น้อยๆนึงถุงละ เท่าไหร่ หกสิบห้าคน เจ็ดสิบห้าคนอันเนี้ย น้อยเดียว เพิ่นว่ามันมาไกลเนาะขึ้นเครื่องมาเพื่อสิมาฮอดพี่ คิดค่านั่นค่านี่มันก็เลยแพงเนาะ ก็ของธรรมดาล่ะ แต่ว่ามักกินก้านมันเด้อพี่น้อง อัน ก้านหญ้าหวานเห็นไหม ได้เฮ็ดใดแต่ว่า มันมักมึนเนาะ แต่ว่าอยู่นี่โดนก็บ่ค่อยได้กินมื้อดอกแต่ว่า เวลากินส้มตำเนี่ยต้องกินเนาะ ค่อยแซ่บ อืม อิ่มก่อน กินผักหลาย ข้าวเหนียวกินหน่อยๆ กินไปฮ้องไห้ไปนำ กินไปฮ้องไห้ไปนำ อืม กินอวดร้อนนะคน น้องคนไทยในต่างแดนมาแล้วมันก็ มากินเป็นหมู่กัน ตัวที่ได้กลับไทย มีแต่คนคิดฮอดเมืองไทยเด้อ พวกอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เด้อ แต่คันไปอยู่อีหลีก็คิดฮอดเมืองนอกอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศทางนี้มันดีกว่า อุดมสมบูรณ์พร้อม เข้าโคกเข้าป่าก็บ่เป็นตาน่าย้านได้เก็บเห็ดเก็บผักก็เลย แต่เมืองไทยนี่บ่เคยบ่เคยเด้อ ย้านงูย้านเงี้ยวย้านหยัง อันเบิ่งของอัน คลิปของอันลูกจ้างอิสระเพิ่น โอ้ยเพิ่นเห็นงูตัวบักใหญ่เพิ่นเจ้าพ่อป่า โอ้เป็นตาย้าน อืม มาเด้อลูกจ้างอิสระ มาเป็นกำลังใจกินส้มตำนำกันเด้อพี่น้อง อืม มื้อนี้เพิ่นได้เห็นหลาย เป็นไรเบิ่ง เบิ่งเก็บสิจบบ่ทันจบดีซ้ำ หิวข้าวแห้ง หิวข้าวแห้งแล่นเข้าครัวกลับมาคลิปไปอาลาดแล้ว อืม อืม เอาทำนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิยัง มันหลายที่เดียว อัน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ โอ้ยทั้งเพจ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ้งนิ่งนิ่งนิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จาก SL Lifestyle in Denmark นะคะ สวัสดีค่ะ